Expedition report number 1.1. We finally landed on the planet of Ava.
อาจจะเป็นเกมที่ไม่ได้อยู่ในความสนใจของใครหลายคนนักหรือเพราะว่าไม่ค่อยได้
Although not without problems. The ecosystem here is beyond anything I've ever seen, and hey,
เห็นโฆษณา หรือข่าวของเกม นี้เลย แต่ว่าด้วยสีสันของ งานภาพการดีไซน์ตัว
Vic, I told you not to jump in like that while I'm compiling a report.
สัตว์ต่างดาวที่ส่วนตัวแล้วให้ความรู้สึกคล้ายกับเกม Spore
Oh, watch your back!
บวกกับความเป็น ไดโนเสาร์อีกเล็กน้อย
There's something behind you.
และตัวผมเองก็ทึกทักไปว่าสามารถจับ สัตว์มาต่อสู้ได้
As you can see, Vic has already made some friends here.
มันก็เลยดึง ความอยากรู้อยากลองให้ผมมาเล่นเกมนี้ และนี่คือ เกม Creatures of Ava ครับ
And no one. Ava is teeming with life, which makes it that much more important to preserve. A challenging mission lies ahead of us. We must gather all the data we can to rescue the creatures of Ava. Because a mysterious infection, known as the Withering by the local inhabitants,
ทางด้านเนื้อเรื่องในช่วงเริ่มต้น ไม่ได้บอกถึงสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องมาพยายามช่วยดาวเคราะห์ที่ชื่อว่าเอวา แต่ว่าเปิดมาด้วยการเล่าเรื่องว่าสถานีอวกาศที่เราอยู่ในตอนเด็กนั้นเกิดอุบัติเหตุ เราเลยถูกส่งตัวเข้ามาใน drop pod โดยพ่อแม่ของตัวเอกก่อนที่จะเกิดการระเบิด ซึ่งตัดฉากมาอีกทีแล้วก็ยังอยู่ใน drop pod แต่ว่าเป็นร่างผู้ใหญ่แล้ว แถม drop pod ที่เราอยู่ก็เกิดเสียและตกลงมาในดาวเคราะห์เอวาครับ
Wait, something's wrong. Vic? Vic! Brace for impact!
Tabitha? Are you there?
ตัวเกมจะค่อยๆสอนระบบเกมไปตามทางผ่านข้อความ pop-up โดยระหว่างนี้เราก็จะสื่อสารกับคู่หูของเราที่ชื่อว่าทาบิตะ ตั้งแต่ในช่วง cutscene ต้นเกมจนมาถึงช่วงที่เราสามารถควบคุมตัวละครได้ ในระหว่างนี้ตัวเกมยังไม่ได้บอกอะไรเรามาก จนกระทั่งเราไปเจอชาวเผ่านามที่เป็นนักโบราณคดี ที่บังเอิญเจอเราพอดีขณะที่สำรวจในโบราณสถานที่เราตกลงมา จากการที่เราหลบหนีจากสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ จากนั้นตัวเกมก็จะเผยว่าเราชื่อวิก และเราก็ไม่ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่มาอย่างดาวเคราะห์นี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ การได้เจอกับนักโบราณคดีคนนี้ จะพาเราไปสู่ภารกิจหลักของเกม ก็คือการกอบกู้ดวงดาวจากโรคร้ายที่ชื่อว่า The Withering ที่ทำให้สัตว์และสิ่งมีชีวิตมีความก้าวร้าว ระหว่างที่อยู่ในโบราณสถานแห่งนี้ เราจะค้นพบคาถาอันหนึ่ง ซึ่งไอ้เจ้าคาถานี้ก็ต้องเอาไปใช้ในการแก้ puzzle ต่างๆในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นการลบเถาวัลย์หรือเปิดประตู หรือบางทีก็อาจจะเจอ puzzle ในรูปแบบของการต่อจิ๊กซอว์อาจจะต้องใช้เวลาบ้างแต่โดยรวมก็ไม่ได้ยากจนเกินไปครับ อีกประโยชน์ของนาติฟาหรือก็คือเจ้าคาถาอันนี้ มันเอาไว้ใช้ช่วยสู้กับ monster เวลาเราเจอตัวที่ติดโรค Withering โดยตอนแรกที่เข้าใจว่าระบบ battle ของเกมจะเป็นแบบสามารถจับ monster มาเป็นพวกเพื่อช่วยต่อสู้กับตัวอื่นได้ แต่เมื่อเจอความจริงก็แปลกใจอยู่ไม่น้อย เพราะว่ามันตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำตัวคาถามันเอาไว้ใช้ยิง beam เพื่อค่อยๆ ลดหลอด monster ที่ติด Withering ให้กลายมาเป็น monster ปกติ ในระหว่างต่อสู้ ตัวเราสามารถ dash และกระโดดหลบได้ระหว่างยิง beam ด้วย แต่ว่าจะใช้ stamina อย่างไรก็ตามครับเราไม่สามารถกดทุบหรือตีได้ เหมือนตัวเกมจะเน้นให้เราไม่ใช้ความรุนแรงนะ เน้นไปทาง defensive ซะมากกว่า
Everyone.
Ah.
Well, well. Looks like we found our way out of here. So, Mr. Archaeologist, what do they call you?
Let's see. In your tongue, my name is.
What is it in Nom?
Oh, Nimar. I'm Nimar.
หลังจากที่ quest พาเรามาถึงจุด Fast Travel และสามารถเข้าเมืองของชนเผ่าน้ำได้แล้ว ตัวเกมก็จะให้อิสระกับเราในการสำรวจ ในตามพื้นที่ต่างๆ ก็จะมี monster รอเราให้ได้ไปรักษาน้องๆ และส่งกลับไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย ซึ่งเจ้าโซนที่สามารถ teleport น้องๆได้ ก็จะมีรูปร่างคล้ายๆก้อนแบตเตอรี่ เมื่อส่งน้องได้แล้วผู้เล่นก็จะได้รับ skill EXP เป็นรางวัลตอบแทนครับ โดยรวม skill ของเกมนี้จะแบ่งเป็น 2 สาย คือสาย craft ยาทำยาเพิ่มเลือดและ stamina โดยความที่ว่าเลือดเกมนี้จะไม่ regen ขึ้นมาเอง สายนี้ก็ถือว่าสำคัญไม่น้อยครับ แต่ถ้าใครชอบจับมอนไวๆ สายคาถาก็จะมียิง beam แล้วลดหลอดได้ไวขึ้น หรือ Chain Link ที่จะไปยิงชิ่ง monster ตัวอื่นๆด้วย รวมถึง skill Overcharge ที่ชั่วขณะหนึ่งพอกดปุ่มแล้ว ตัว beam ก็จะแรงขึ้นอีกเท่าตัว ส่วนอีกสายก็คือ skill ประเภททั่วไปที่จะคอยเพิ่มช่องในกระเป๋า เพิ่มหลอด Max HP และ Max Stamina หลังจากรักษาน้องๆแล้ว อย่าลืมแวะดูรอบๆด้วย เพราะบางทีอาจจะเจอ puzzle เล็กๆ น้อยๆ ที่จะให้เรายืมพลังของน้องๆ ไปใช้ในการเปิดเส้นทางใหม่ๆเหมือนกัน รวมถึงขุดหา item ตามพื้นได้อีกด้วย วิธีใช้งานน้องๆก็ไม่ยาก เพียงแค่หยิบฟลุตออกมา โดยการกดปุ่ม 3 บนคีย์บอร์ด แล้วหมุนเมาส์ไปตามโน้ตที่เกมบอก จะขึ้นเป็นแถบเหลืองๆเล็กๆที่ขอบวง เมื่อกดครบ 3 โน้ตแล้วน้องจะวิ่งมาหาเราครับ หลังจากนั้นก็ให้หันมุมกล้องไปที่ตัวน้องที่เราต้องการแล้วกดคลิกซ้าย แค่นี้ก็จะควบคุมน้องได้ โลกในเกม Creatures of Ava จะเป็นแบบ Open World เราจะเริ่มต้นจากโซนเล็กๆ ทำ quest ส่ง quest รับ EXP แล้วก็ทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องของเกม เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งโซนใหม่ก็จะเปิดให้ผู้เล่นได้ไปสำรวจเพิ่มขึ้น พื้นที่ที่สำรวจในช่วงแรกจะมีพื้นที่สีเขียว ซากปรักหักพัง เหมือง โซนภูเขาหิน โดยระหว่างทางผู้เล่นสามารถสำรวจเพื่อค้นหาจุด Fast Travel ได้ด้วย โดยการมองหาเครื่องปั่นไฟบริเวณรอบๆบ้าน และก็เปิดมันก่อนที่จะเดินขึ้นบ้านเพื่อเปิดจุด Fast Travel พองั้นเวลาออกสำรวจไปที่ไกลๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่าตอนกลับจะลำบากเดินไกล โดยรวมก็เป็นเกมที่เล่นได้แบบเพลินๆ ไม่ได้หวือหวาหรือตื่นเต้นชวนให้ลุ้นอะไรแบบนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมคือ World Design ของเกมที่สวยงามและดูผ่อนคลายมากๆ การออกแบบตัว monster สายพันธุ์ต่างๆที่น่ารักจริงๆ ตัวเกมยังทำประสิทธิภาพได้ดี ส่วนตัวเครื่องไม่ได้แรงมากแต่ทำ frame rate วิ่งได้ตั้งแต่ 110 จนถึง 180 เลยครับ ใครที่สนใจเกมแนวผจญภัยแบบสบายๆ ไม่ได้เน้นความรวดเร็วรุนแรง แล้วก็ค่อยๆติดตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ พร้อมกับการไปเจอและลูบหัวน้องๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ ก็สามารถไปตามเกมนี้กันได้ Creatures of Ava ลงบน Steam Epic Game Store และ Xbox ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงที่ Description ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเข้ามาได้